สูตรขยันจนเตียงหักวันละ สองสาม รอบ ระวังนะครับ คนข้างๆจะสะกิดบ่อย สวัสดีครับทุกท่าน เลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมมีสูตรและเคล็ดลับดีๆครับ ช่วยให้ทุกท่านขยันมากขึ้นจนเตียงหักวันละ สองสาม รอบเลยครับ ทุกท่านนะครับ อาจจะเบื่อไปเลยครับ เพราะว่าสูตรนี้นะครับ ไม่ว่าท่านหญิงและท่านชายนะครับ ที่กินเข้าไปแล้วนะครับ จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นครับ ถ้าร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นแล้วครับ อะไรก็ดีไปหมดนะครับ เดี๋ยวตามมาดูสมุนไพรตัวนี้นะครับ ช่วยให้เตียงของทุกท่านนะครับ หากวันละ สองสาม รอบเลยครับ ไม่ได้ทะลึ่งนะครับ แต่ช่วยทุกท่านได้ดีมาก ตามมาดูกันเลยครับ นี่เลยครับ ส่วนผสมทั้งสี่ตัวนี้ ช่วยให้ทุกท่านนะครับ ขยันและเตียงอาจหักได้วันละ สองสาม รอบเลยครับ ไม่ว่าท่านหญิงหรือว่าท่านชายนะครับ จะสะกิดได้วันละ สองสาม รอบเลยครับ เมื่อใช้สมุนไพรทั้งสี่ตัวนี้เลยครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะผ่ามะนาวออกเป็นสองซีกเลยครับ และใช้มะนาวหนึ่งซีกนะครับ บีบลงใส่แก้วเลยครับ ส่วนผสมตัวต่อไปนะครับ คือกระเทียมเราจะใช้แค่ประมาณสองกีบก็พอครับ เราจะทุบให้พอแหลก นี่ครับ แค่พอแตกแบบนี้ก็พอครับ ใส่ลงไปรวมในแก้วเลยครับ เรามาใช้กระชายนะครับ แค่ประมาณหนึ่งหัวแบบนี้เลยครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ ใส่ลงไปในแก้วเลยครับ เราจะใช้เป็นน้ำร้อนนะครับ ใส่ลงไปรวมเลยครับ เทให้เกือบเต็มแก้วเลยครับ และส่วนผสมตัวสุดท้ายเราจะมาใช้เป็นน้ำผึ้งแท้ประมาณหนึ่งเป๊กหรือหนึ่งแก้วเล็กครับ เทลงไปรวมกันเลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที และส่วนผสมทั้งห้าตัวรวมทั้งน้ำเปล่าแบบนี้ครับ ช่วยให้ทุกท่านขยันมากขึ้นนะครับ ขยันจนเตียงหักวันละ สองสาม รอบเลยครับ และวิธีการดื่มนะครับ เราจะดื่มอย่างไรครับ เราจะดื่มตอนช่วงเช้าหลังอาหารเช้านะครับ จะดีที่สุดเลยครับ และคลิปนี้ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ถ้าใครไม่ขยันไม่แข็งแรงเลยนะครับ ลองดื่มสูตรนี้ได้เลยครับ และสูตรนี้นะครับ ถ้าใครเป็นหวัดยังแก้ได้เลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์นะครับ จากสูตรในการเพิ่มพลังนะครับ สูตรนี้เพิ่มพลังขยันจนเตียงหักเลยครับ และถ้าคุณดื่มเป็นประจำนะครับ คนข้างๆของคุณนะครับ จะเบื่อคุณไปเลยครับ เพราะว่าคุณจะสะกิดอยู่เป็นประจำเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับ ขยันจนเตียงหักจากส่วนผสมทั้ง ห้า ตัวนี้เลยครับ